อเล็กซาน เดอร์มหาราชสิ้นพระชนม์ขณะที่ยังทรงพระ
알렉산더 대왕 서른셋이란 그 젊은 나이에
เยาว์คือเมื่อพระชนมายุได้สามสิบสามพรรษา
죽음을 이제 맞이하게 되었습니다. 어느 날 이제 병석에서
วันหนึ่งพระองค์ทรงเพ่งดูเตียงที่ทรงนอนป่วย
자기의 그
อยู่ซึ่งเป็นเพียงเตียงขนาดเล็ก
누운 어떤 병상을 들여다보니까 한 평도 안 되는
และที่ซึ่งพระองค์ทรง นอนอยู่นั้นมีแต่รอย
그런 침대에
เว้า
누워있는 자리가 움푹
อเล็กซานเดอร์ คิดในใจว่า
패여 있는 것을 보고는
พื้นที่ที่ข้าพเจ้าจะได้ครอบครองเมื่อข้าพเจ้าตายลงมีเพียง
어차피 죽으면 한 평도 안 될 그 땅밖에 내가 차지하지 못할 것인데
ไม่กี่ตารางเมตร
왜 이날까지 많은 사람들을
แล้วเหตุใด ข้าพเจ้าจึงต้องสังหารคนหมู่มากเพื่อให้ได้มาซึ่งดินแดนเหล่า
죽여가면서
นั้น
정복사업을 했느냐 이 말이죠. 그러니
พระองค์จึงกล่าว ความปรารถนาสุดท้ายว่า
내가 죽을 때는 내 이 손을
ขอให้นำมือของข้าพเจ้าห้อยไว้ข้างโลง
꼭 땅 밖으로
ศพ
내달라고 유언을 남겼습니다.
ลองคิดถึงดินแดนที่อเล็กซานเดอร์ปรารถนา
오늘날
ที่จะได้
알렉산더 대왕이 원했던 땅덩어리가
ต อนนี้มีที่ใดบ้างครับที่ พระองค์ยังครอบ
자기의 소유로 남아있는 게 있느냐 이겁니다.
ครองอยู่ พระองค์จึงฝากความปรารถนาสุดท้ายไว้ว่า
그러니 죽을 때 빈손으로 간다는 유언을 남겼죠.
เราต้องจากโลกนี้ไปอย่างมือเปล่า
이 땅의 모든 사람들은
ฝ่ายมนุษยชาติทุกคนต่างก็เกิดมามือเปล่า
태어나서 말 그대로 공수래 공수가 옵니다.
และต้องจากโลกนี้ไปโดยมือเปล่า
그러나
ทว่าเราทุกคนจะไม่ได้กลับไปโดยมือเปล่า
우리는 절대 빈손으로 가지 않습니다. 하나님의 축복과 그 약속과
เราจะกลับไปสู่สวรรค์พร้อม ด้วยพระพรความรักและพระสัญญาของพระเจ้าครับ
이런 모든 것을 가지고 돌아가는 천국입니다.